สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้บริหาร ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่พิธีมอบรางวัล การเปิดเผยข้อมูลความยั่งยืน ประจำปี 2566 จัดโดยสถาบันไทยพัฒน์นะครับ ในรางวัลแรกนี้ครับจะเป็นการมอบรางวัลเกียรติคุณ Sustainability Disclosure Award ก่อนนะครับ ผมขอเสียงปรบมือต้อนรับดร.พิพัฒน์ยอดพฤติการ ประธานสถาบันไทยพัฒน์ครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณเชิดชาย ปิติวัชรากุล กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชนครับ คุณวลัยณัฐ ตรีวิศวเวชกรรมการผู้จัดการบริษัท TTW จำกัดมหาชน คุณภากรเลี้ยวไพรัตน์กรรมการบริหารบมจ. TPI โพลีนและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท TPI โพลีน พาวเวอร์จำกัดมหาชน ขอกราบขอบพระคุณดร.พิพัฒน์ยอดพฤติการประธานสถาบันไทยพัฒน์เป็นอย่างสูงนะครับและลำดับถัดไปครับผมขอกราบเรียนเชิญผู้มอบรางวัลผู้อำนวยการสถาบันไทยพัฒน์คุณวรณัฐเพียรธรรมบนเวทีครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณสมบัติจันกระจ่างรองผู้ว่าการยุทธศาสตร์องค์กรและความยั่งยืนจากการไฟฟ้านครหลวงครับ คุณอุดมศักดิ์เต็มวงผู้ช่วยผู้ว่าการยุทธศาสตร์กิจการองค์กรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ คุณถนอมรัตนเศรษฐ์ผู้ช่วยผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย คุณพจน์วงคำผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัท QTC Energy จำกัดมหาชน คุณภัคพลเลี้ยวไพรัตน์กรรมการรองผู้จัดการใหญ่สายบัญชีและการเงินบริษัท TPI โพลีน พาวเวอร์จำกัดมหาชน คุณรุ่งทิวาบุญญารักษ์ VP ฝ่ายการลงทุนธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน คุณมาริสาวัฒพานิชรองกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน คุณชลัดรัตนบุญนิธิผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย คุณจิรนันท์เขตสกุลรองผู้อำนวยการธนาคารออมสิน คุณนฤพันธ์สุธรรมเกษมรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน คุณจารุสุดาบุญเกิดผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสฝ่ายกิจการองค์กรบริษัทราชกรุ๊ปจำกัดมหาชน คุณทศพลจินันเดชรองกรรมการผู้จัดการและเลขานุการบริษัท บริษัท AJ Plus จำกัดมหาชน คุณธีรวัฒน์สุวรรณศิลป์ Sustainability Development Specialist บริษัท Asset World Corp จำกัดมหาชน ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์วรณัฐเป็นอย่างสูงนะครับและลำดับถัดไปครับผมขอกราบเรียนเชิญคุณวีรยาปรียาพันธ์ผู้อำนวยการประชาคมการเปิดเผยข้อมูลความยั่งยืน SDC ขึ้นเป็นผู้มอบรางวัลนะครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณกุลกัญญาทุมเสนผู้อำนวยการสำนักผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทย คุณนาตยาบุญเกิดผู้อำนวยการฝ่ายบริหารความรับผิดชอบต่อสังคมการประปานครหลวง คุณนำพลโพธิวงศ์ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์และความยั่งยืนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย คุณจักริดรังสิมานพผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์องค์กรและรักษาการผู้จัดการส่วนบริหารความยั่งยืนบริษัท Global Green Chemical จำกัดมหาชน คุณบุษยดายังเฟื่องมน ผู้อำนวยการอาวุโสด้านความรับผิดชอบต่อสังคมและการพัฒนาอย่างยั่งยืน บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน คุณอรทิพย์อ้อทอง ผู้จัดการงานการพัฒนาอย่างยั่งยืน บริษัทเดลต้าอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน คุณวีรวัฒน์ รัชตะกนก ผู้จัดการส่วนความยั่งยืนองค์กรและพันธกิจเพื่อสังคม บริษัททาทาสตีลประเทศไทยจำกัดมหาชน คุณชัดวรุษ มุสิกชัย ผู้จัดการอาวุโส สำนักงานบริหารกลยุทธ์องค์กร บริษัททิปโก้แอสฟัลท์จำกัดมหาชน คุณประยุกต์เจริญจรัสกุล Head of Operational Risk Management บริษัท ทิสโก้ ไฟแนนเชียลกรุ๊ป จำกัดมหาชน คุณกรพัฒน์ ลิมปะพยอม ผู้จัดการฝ่ายกิจการองค์กรและความยั่งยืน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน คุณรัชยา กุณพงศ์ ผู้อำนวยการฝ่ายความยั่งยืน บริษัททรูคอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน คุณกฤษณะสนธิมโนธรรม ผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสมาร์เก็ตติ้ง ธนาคารกรุงไทย จำกัดมหาชน คุณเสาวณีรัตนกิจ รองผู้อำนวยการรักษาการผู้บริหารฝ่ายกิจกรรมเพื่อสังคม ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน คุณคันชิต นินกิจสรานนท์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมเพื่อสังคม และรักษาการผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมเพื่อสังคม ธนาคารอาคารสงเคราะห์ คุณนิตยานิมิตพรสุโข รองผู้จัดการฝ่ายพัฒนาเพื่อความยั่งยืน กลุ่มมิตรผล บริษัทน้ำตาลมิตรผลจำกัด คุณสุสถา หวังพงพิพัฒน์ ผู้อำนวยการฝ่ายผลิต บริษัทน้ำมันพืชไทยจำกัดมหาชน คุณพนิตา พรหมนาถ ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์และความยั่งยืน บริษัทบริการเชื้อเพลิงการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน คุณสนลยา ณ สงขลา Head of Investor Relations and Corporate Sustainability บริษัท บีกริม พาวเวอร์ จำกัดมหาชน คุณนลินรัตน์ มาสมบูรณ์ ผู้จัดการฝ่ายอาวุโสฝ่ายพัฒนาเพื่อความยั่งยืน บริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชน คุณภัทรวรรณ เมฆดุษฎีรมย์ ผู้จัดการความยั่งยืน บริษัท โปรเจคแพลนนิ่งเซอร์วิส จำกัดมหาชน คุณกุลกนก เหลืองสร้อยทอง ผู้จัดการฝ่ายเลขานุการบริษัท บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน ดร.สวนิต บุญญาสุวัฒน์ ศรีเลิศฟ้า ผู้จัดการฝ่ายหน่วยงานกลยุทธ์และบริหารความยั่งยืนองค์กร บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน คุณธันรวี ฐานนท์วรพงศ์ ผู้จัดการฝ่ายบรรษัทภิบาลและการพัฒนาเพื่อความยั่งยืน บริษัทศรีตรังโกลฟส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน คุณศศิโนไทย โรจน์นุตตมะ Senior Manager บริษัทอินโดรามาเวนเจอร์สจำกัดมหาชน คุณเมโท เปี่ยมทิพย์มนัส รักษาการหัวหน้าสายงานการเงินและบัญชี บริษัท อินทัช โฮลดิ้ง จำกัดมหาชน คุณจินจุธา ศรีจร ESG Strategy and Integration Manager บริษัท SCG Chemical จำกัดมหาชน คุณฉัตรกุล สุนทรบุระ หัวหน้าแผนกบริหารภาพลักษณ์องค์กรและการพัฒนาอย่างยั่งยืน บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน คุณนารีรัตน์ สิงห์ทอง ผู้จัดการฝ่ายกิจการเพื่อความยั่งยืน บริษัท โฮมโปรดักส์เซ็นเตอร์ จำกัดมหาชน คุณสุชัชชนสวนเมือง ผู้จัดการฝ่ายสื่อสารองค์กร บริษัท Better World Green จำกัดมหาชน และคุณศรัทธาวรรณลาภพัฒนา รักษาการประธานเจ้าหน้าที่กลยุทธ์ บริษัทอมตะคอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัล Sustainability Disclosure Award ด้วยนะครับ และลำดับถัดไปนะครับ จะขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารได้ร่วมถ่ายภาพ ร่วมกับผู้บริหารสถาบันไทยพัฒน์นะครับ ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านบนเวทีนะครับ